ผ่านไปก็วันนั้นที่ที่มาก็เงียบ
นี่คือร้าน ขนมจีนหล่มเก่าใช่ไหมคะ ก็จะมี
ขนมจีนหล่มเก่า
น้ำยาให้เลือกหลายน้ำยาเลยนะคะ
นี่ปลาดุกปลาดุกหมดไปแล้ว
อันนี้น้ำยา อ่า น้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะทิ
ก็เป็นน้ำยาดูดูดูความเข้มข้นนะดูความเข้มข้น
เอ้ย อันนี้ อันนี้ป่าเหรอคะ
อ่า
ป่าปลาร้า
ใช่
โอ้ยเนื้อ เนื้อปลาเยอะมากค่ะ
เยอะมาก
อันนี้ก็คือกะทิเนาะ เมื่อกี้ได้พูดผิด
ไม่ลองให้ลองชิมดูลองฝืนๆกินเนี่ยนะปลาร้า
ให้ลองชิม อุ้ย นะคะ มากับพี่โรตีมิเตอร์นะคะ แล้วก็คุณแอปพนิดา แล้วก็คุณเปียกร็อกข้าวปุ้นนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่เปียกค่ะ
สุดยอดครับ
นะหล่มเก่าเพชรบูรณ์เนาะ วันนี้เรามาเที่ยวเพชรบูรณ์ก็จะมีคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ พี่เปียกมีไข่ด้วยนะคะ แล้วไข่ก็นิ่มๆด้วยอ่ะขอตัวยนะเด้อ ขอตัวย อุ้ยนิ่มจริงค่ะ
อืม
นิ่มจริง
พริกทอด
เจ๊ผักดอง
พริกทอดด้วย แล้วก็มีผักนะคะ อยู่หล่มเก่าเพชรบูรณ์ค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็มาชิมได้ เขาชื่อร้านอะไรคะ
เจ๊ตัวนี้เขาเรียกร้านอะไร
ถนถนนอะไรคะ
ขนมจีนหน้าวัด
ขนมจีนหน้าวัด ถ้าบอกอย่างนี้ก็รู้แล้วนะคะ ก็จะเป็นด้านโน้นนะคะ วัดจะอยู่ตรงนั้นนะ ขนมจีนหน้าวัดเธอนะคะ ลองมาชิมกันดู
บรรยากาศแบบบ้านๆเดิมๆ
หน้าวัดไซ นะคะ บรรยากาศบ้านเลย แล้วก็
ต้องกินทีละคำนะครับ
นะ
อืม
ต้องทีละคำนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นกินแบบผู้ดีใช่ไหมคะ
เออไม่ได้เอามือซาวช่วยช่วยกินนะไม่ได้นะ
ช่วยไม่ได้ค่ะ กินทีละคำนะคะ ก็พาคุณเปียกกับข้าวปุ้นเขามากิน
อธิบายคำว่าต้วยด้วยค่ะ
ติดตามเรานะคะ ศรีสุดากินเที่ยวนะคะ อีสีพากินพาไปเรื่อย เลาะไปเรื่อยนะคะ
ผักอีตู
ผักอีตู ผักไทยว่าไงคะ ผักไทย
เอ่อใบแมงเกียด
มังลักค่ะ
อืม
ผัก ผักอีตูหรือใบแมงลักนะคะ อุ้ย มีผักดองด้วยเธอ แล้วผักดองเขานิ่มด้วยนะคะ คือเรามากินเนี่ยเป็นครั้งที่สอง
รสชาติดีเป็นการดองน้ำข้าว
เออคุณศรีครับ
ค่ะ ค่ะ
เออเลิกถ่ายแดกได้แล้วครับ
แดกได้แล้วนะคะอ่านี่ค่ะ
ครับครับผมเออนี่
โอ้โห ลองอ้ำสิคะ ลองอ้ำดูสิคะ โอ้โห นะคะ อย่าไปโฟกัสตรงอื่นนะคะ โฟกัสที่ขนมจีนพอ ผมสีขาวไฮไลท์อะไรไม่เกี่ยวนะคะ <chuckles>